Moneta Markets แอปพลิเคชันซื้อขายสำหรับ iOS และ Android เริ่มเทรดแบบมืออาชีพ สัมผัสอนาคตของการเทรดออนไลน์ เข้าถึงกว่า หนึ่งพัน ตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา เทรดตลาด Forex ดัชนี ตลาดหุ้น ซี เอฟ ดี สินค้าโภคภัณฑ์ เช่นทองและเงิน และก็เทรดคริปโต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสามารถเทรดได้ คุณสามารถเทรดตลาดทั่วโลกได้ในพริบตา แอป Moneta Market มีเครื่องมือและระบบเรียนในตัว ช่วยให้คุณรู้การเทรดได้ง่ายๆ พร้อมการวิเคราะห์ตลาดรายวัน และกราฟที่แม่นยำ ช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ติดตามข่าวที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาด รายงานเชิงลึกแบบมืออาชีพ เริ่มเทรดได้ภายในไม่กี่นาที เปิด Account ได้ง่ายๆ แล้วรวดเร็ว ฝากเงินทันทีไม่มีค่าธรรมเนียม สัมผัสการเข้าถึงตลาดโลกแบบไร้ขีดจำกัด ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เข้าถึงเครือข่ายคัดลอกการเทรดอันดับหนึ่ง เลิกคัดลอกนักเทรดมือโปรกว่า หกพัน ราย ติดตามเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้สูงสุด และตรวจสอบพอร์ตของคุณได้ตลอดเวลา สร้างพอร์ตกลยุทธ์จากเทรดเดอร์ระดับโปร พูดคุยแชร์ไอเดีย รับคำแนะนำจากโปรเทรดเดอร์ในที่เดียว Moneta Markets.
รายการ Moneta Brief News ประจำเช้าวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผมอาจารย์ณัฐนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ Moneta นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารายการนี้นะครับไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวนชี้นำหรือเชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์จากตัวเลขข่าวสารเศรษฐกิจ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนจะต้องศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ เช้านี้เราไปเริ่มจากในฝั่งของ Kitco News รายงานโดยคุณเออร์เนสต์ ฮอฟแมนนะครับก็เป็นบรรณาธิการในฝั่งของตัว Kitco นะครับโดยเช้าวันนี้นะครับในฝั่งของคุณเออร์เนสต์ ฮอฟแมนเนี่ยเขาได้เขียนรายงานเอาไว้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับราคาทองคำที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเช้าวันนี้นะครับเขาบอกว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวเกินนะครับบริเวณราคา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แม้ว่าดอลลาร์สหรัฐจะแข็งค่าขึ้นเมื่อคืนก็ตามนะครับขณะที่ราคาเงินนะครับและโลหะเงินกำลังพยายามปิดเหนือระดับ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ และก็ราคาของแพลตินัมนะครับก็ทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไปได้ชั่วคราวนะครับตามที่นักวิเคราะห์ตลาดของ เอฟ เอ็กซ์ Empire อย่างคุณวลาดิเมียร์นะครับเซนอฟนะครับกล่าวคุณเซนอฟเนี่ยยังกล่าวอีกว่าสังเกตว่าราคาทองคำกำลังได้รับแรงหนุนนะครับเนื่องจากผู้ซื้อยังคงให้ความสนใจกับรายงานการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาที่อ่อนแอลงนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหากราคาทองคำยืนเหนือนะครับแนวต้านบริเวณราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ จนถึงบริเวณราคา สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับดอลลาร์สหรัฐก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวกลับขึ้นไปบริเวณนะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับอันนี้เป็นมุมมองนะครับจากคุณเซนอฟนะครับเป็นนักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Empire ครับ ขอให้มุมมองในแร่โลหะมีค่านะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นทุกตัวไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับแร่โลหะเงินนะครับแพลตินัมนะครับพวกนี้นะครับสามารถที่จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เสมอนะครับวันนั้นเก็งกำไรในฝั่งหน้าบายทองคำวันนี้ก็นะครับขึ้นมาก็ใกล้บริเวณกับบริเวณแนวต้านแล้วนะครับ เช้าวันนี้เราไปดูในของฝั่งตัวคิสโก้กันต่อนะครับโดย Citigroup นะครับหรือธนาคารของฝั่ง Citi นะครับ ได้ปรับคาดการราคาทองคำนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนกลับมาเป็นราคา สามพันห้าร้อย นะครับจากที่เขาคาดการณ์ในช่วงแรกเนี่ยเป็นตัว สามพันสามร้อย นะครับปรับลดคาดการณ์ลงนะครับ โดยในเนื้อหาของข่าวนะครับเขาเขียนไว้นะครับในของธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Citigroup นะครับประกาศเมื่อวันจันทร์ว่าบริษัทได้ปรับปรับเพิ่มนะครับตัวของคาดการณ์ราคาทองคำเป็นราคา สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนในช่วง สาม เดือนข้างหน้าก็คือประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับจากเดิมนะครับที่ราคา สามพันสามร้อย นะครับเขาปรับเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย นะครับนะก็ปรับกลับคืนมาตอนแรกก็ปรับเป็นเป็น สามพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับทีนี้เขาปรับลงนะครับแล้วก็ปรับกลับคืนมาเนื่องจากมุมมองเปลี่ยนไปนะครับ โดยนักวิเคราะห์ของธนาคารนะครับเขียนว่าความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตของสหรัฐอเมริกานะครับและอัตราเงินเฟ้อที่เกี่ยวข้องกับภาษีศุลกากรมีแนวโน้มที่จะยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเมื่อประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนแอลงนะครับก็จะส่งผลให้ราคาทองคำสูงขึ้นเล็กน้อยสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง คาดการณ์ช่วงราคาซื้อขายโลหะมีค่าของซิตี้เพิ่มขึ้นนะครับ จากราคา สามพันสามร้อย จนถึงราคา สามพันหกร้อย นะครับ เขาปรับใหม่เป็นราคานะครับ สามพันห้า สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ก็คือหมายถึงว่าเดิมนะครับ เขาปรับไปที่ สามพันสามร้อย ถึง สามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็เขาปรับลงมาเป็น สามพันหนึ่งร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็มีการปรับกลับมานะครับ มุมมองใหม่ก็เป็นราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นมุมมองของตัวการปรับเปลี่ยนนะครับ มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับ ในฝั่งของ Citigroup โดยเขาบอกว่าการคาดการณ์ที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่การประกาศเก็บภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกาที่สูงเกินคาดสำหรับคู่ค้าหลายรายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งรวมถึงแคนาดา อินเดีย บราซิล แล้วก็ไต้หวันนะครับ โดยในฝั่งของ Citigroup นะครับ กล่าวว่าราคาทองคำเนี่ยที่สูงขึ้นนั้นนะครับ ได้รับแรงสนับสนุนจากข้อมูลแรงงานของสหรัฐอเมริกาที่อ่อนแอในช่วงไตรมาสที่สองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของสถาบันธนาคารกลางสหรัฐ และสำนักงานสถิติแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้นเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนะครับ ระหว่างรัสเซียและยูเครนครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็เขายังบอกอีกว่าในช่วงนะครับประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนครับ เขาบอกว่าในช่วงประมาณ ธนาคารเนี่ยได้ปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำในระยะช่วง หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ ลดเหลือ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ต่อออนซ์จากเดิมที่ราคา สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ นักวิเคราะห์กล่าวเตือนนะครับ ในเดือนมิถุนายนว่าราคาคาดว่าจะเสน่ห์ของทองคำเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะลดลงนะครับ ก่อนเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่จะดีขึ้น ครับ ก็เขามองว่าอาจจะมีการนะครับขึ้นไปที่ราคา สามพันห้าร้อย แล้วก็จะมีการปรับลดลงนะครับ ก่อนปี สองห้าหกเก้า ก็คือช่วงเดือนธันวานั่นแหละนะครับ มีโอกาสที่ราคาทองจะปรับตัวลงจนเข้าสู่ปี สองห้าหกเก้า เนี่ย ถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นก็น่าจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องไปสู่ระดับ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองในในนักวิเคราะห์นะครับ จากฝั่งของธนาคาร Citigroup นะครับ ก็เป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอีกหนึ่งแบงก์นะครับ ที่ออกมาให้ความคิดเห็นในเรื่องของราคาทองคำ แล้วก็ปรับคาดการณ์ของราคานะครับ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับ ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับ ก็จะเป็นครึ่งปีหลังนะครับของการประเมินนะครับ ราคาทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ Citi นะครับ ต่อไปเราไปดูในฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี รายงานนะครับ เรื่องของราคาน้ำมันจากอินเดียนะครับ ก็มีการขู่ว่าทรัมป์นะครับ ขู่อินเดียว่าถ้าหากใช้น้ำมันจากรัสเซียนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเพิ่มภาษีศุลกากรเพิ่มขึ้นได้นะครับ โดยในเนื้อหาของข่าวนะครับ เขาบอกว่าอินเดียเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการรักษาสมดุล หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกาขู่ว่าจะลงโทษนะครับ กรณีนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง อินเดียเนี่ยก็ดูเหมือนว่าลังจะลังเลนะครับ ที่จะยุติการค้ากับรัสเซียในเร็วๆนี้นะครับ แม้ว่าทรัมป์จะแจ้งกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันศุกร์ว่าได้ยินมาว่านะครับว่าอินเดียจะระงับการซื้อแต่เจ้าหน้าที่ในในของประเทศอินเดียเนี่ยยังคงไม่แสดงจุดยืนนะครับโดยคุณ รันทีนะครับโฆษกกระทรวงต่างประเทศกล่าวว่าอินเดียเนี่ยตัดสินใจเลือกแหล่งน้ำมันนำเข้าพลังงานนะครับโดยเฉพาะจากราคาน้ำมันในตลาดโลก ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกในขณะนั้นจริงๆเนี่ยต้องบอกงี้นะครับทุกคน ไม่ใช่แค่อินเดียนะที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียจีนนะครับเป็นประเทศหลักเลยที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเหตุผลก็คือเขาได้ดีลการค้าที่ถูกนะครับจีนทำให้จีนเนี่ยมีต้นทุนในการผลิตที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้สามารถที่จะนำสินค้ามาขายในราคาถูกได้ในอุตสาหกรรมของทั่วโลกเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยที่ขายเอาสินค้ามาขายแล้วถูกถูกที่สุดในโลกเนี่ยมันจึงเป็นที่มาว่าเขาใช้น้ำมันจากรัสเซียเขาไม่ได้ซื้อน้ำมันจากทางกลุ่ม โอเปกพลัส หรือไม่ได้ซื้อจากทางอเมริกาเป็นหลักเขาซื้อจากรัสเซียเขาได้น้ำมันราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตมันถูกเนี่ยก็จะทำให้มูลค่าสินค้านะครับในการที่เอามาขายเนี่ยมันทำให้กดราคามันต่ำเพื่อสู้กับตลาดได้นะครับ เขายังบอกต่ออีกนะครับในเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมทรัมป์ประกาศว่าอินเดียต้องเผชิญกับภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมรวมไปถึงนะครับค่าปรับหรือก็คือตัว tariff นั่นแหละครับภาษีที่จะไม่ระบุการซื้อน้ำมันนะครับและอุปกรณ์ทางทหารจากรัสเซียอีกด้วยนะครับ เขาบอกว่านักวิเคราะห์เนี่ยชี้ว่าอินเดียซึ่งเป็นประเทศผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่อันดับสามของโลกยังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆในขณะนี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายังไม่มีแผนนะครับในการเปลี่ยนแปลงใดๆทันทีเกี่ยวกับสัญญาระยะยาวระหว่างอินเดียกับซัพพลายเออร์นะครับของฝั่งรัสเซียโดยอ้างแหล่งข่าวรัฐบาลอินเดียที่ไม่ประสงค์ออกนามสองรายนะครับซึ่งไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวตนเนื่องจากประเด็นนี้มีความละเอียดอ่อนนะครับ รัสเซียกลายเป็นผู้จัดหาน้ำมันนะครับรายใหญ่ที่สุดให้กับอินเดียตั้งแต่สงคราม ยูเครนเริ่มต้นขึ้นโดยเพิ่มจากเกือบ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันเนี่ยครับ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าทั้งหมดเนี่ยมากมากเป็นมากกว่านะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานข้อมูลเนี่ยมาจากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศนะครับ ไอ อี เอ นะครับระบุว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบของรัสเซียเนี่ยถูกส่งออกไปยังอินเดียนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทรัมป์บอกออกมาเตือนนะครับอินเดียว่าถ้ายังอยากจะรักษาดีลที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับให้ระงับการ นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับแล้วก็หลายๆประเทศนะตอนนี้โดนนะครับทรัมป์ออกมานะครับเรื่องของการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับหรือเป็นตัวทางผ่านนะครับให้กับประเทศที่ใช้งานอย่างเช่นจีนนะครับต่อไปนี้จีนจะโดนกดดันนะครับเรื่องน้ำมันจากรัสเซีย เขาพยายามที่จะกดดันประเทศอื่นๆเนี่ยเพื่อให้ซื้อนะครับแหล่งพลังงานจากอเมริกานะครับ ก็อเมริกาก็มีแหล่งน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ เขาก็บอกว่าเอ้ยจะซื้อที่อื่นน่ะก็เฮ้ยแบ่งมาซื้อของอเมริกาด้วยเออจะซื้อที่อื่นไม่ว่าหรอกเฮ้ยจะแบ่งสัดส่วนมาบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์ต้องการนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการขู่อินเดียนะครับ ก็มีผลต่อราคาทองนะครับ เนื่องจากเกิดความไม่เชื่อมั่นต่อนักลงทุนนะครับ เรื่องของกำแพงภาษีนะครับ ที่ยังคงแม้จะมีการประกาศตัวเลขที่ชัดเจนออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีการขู่กันเกิดขึ้นประปรายนะครับทำให้นักลงทุนยังไม่เชื่อมั่น ราคาทองคำก็เลยยังปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับ ต่อไปเราข้ามไปดูในตลาดหุ้นฝั่งเอเชียแปซิฟิกเช้าวันนี้กันบ้างค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เช้าวันนี้ โดยบอกว่านะครับตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกนะครับซื้อขายสูงขึ้น อันนี้เป็นการรายงานจากฝั่ง ซี เอ็น บี ซี นะครับหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกา ประกาศแผนการเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าของอินเดียอย่างมีนัยสำคัญ อินเดียไม่เพียงซื้อน้ำน้ำมันจากรัสเซียจำนวนมหาศาลเท่านั้นนะครับ แต่ว่า นะครับ อินเดียไม่เพียงแต่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียจำนวนมหาศาลเท่านั้น แต่พวกเขายังขายน้ำมันที่ซื้อส่วนใหญ่ในตลาดเปิดเพื่อทำการเพื่อทำกำไรมหาศาลอีกด้วยก็คือหมายถึงว่าซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วไปขายต่อนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลจากทางฝั่งที่ทรัมป์ได้มานะครับ อ่าก็เป็นข้อมูลที่ที่ทางหน่วยงานของทรัมป์นะครับ เป็นคนกรองมานะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ โดยเขาบอกว่า ตัว บี โอ เจ นะครับดูข่าวนี้กันก่อนนะครับ กรรมการธนาคารกลางญี่ปุ่นบางคนนะครับกล่าวว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ย บี โอ เจ เนี่ยครับกำลังพิจารณากลับมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งนะครับหากความขัดแย้งทางการค้าเริ่มคลี่คลายลง โดยอ้างอิงจากรายงานการประชุมนโยบายของธนาคารกลางในเดือนมิถุนายนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ด้วยความไม่แน่นอนสูงนะครับ บี โอ เจ น่าจะระงับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อน แต่ก็ต้องตอบสนองความยืดหยุ่นและคล่องตัว และกลับเข้าสู่ช่วงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งขึ้นอยู่กับพัฒนาการของนโยบายของสหรัฐนะครับ อันนี้ก็คือ ทางสมาชิกคนหนึ่งของ บี โอ เจ นะครับได้กล่าวมานะครับ เขาก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่มีการคลี่คลายแล้วนะครับ ก็อยากจะกลับมาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในหุ้นของบริษัทมิตซูบิชินะครับ Heavy Industry นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยพุ่งขึ้นมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่บริษัทได้รับเลือกให้สร้างเรือฟริเกตใหม่นะครับจำนวน สิบเอ็ด ลำเป็นสัญญากับกองทัพเรือของออสเตรเลียนะครับด้วยตกลงมูลค่านะครับ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือก็ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เรือรบฟริเกตนะครับมาโมกามินะครับของบริษัทมิตซูบิชินะครับ Heavy Industry ได้รับเลือกนะครับแทนเรือรบฟริเกต เอ็ม อี เค โอ เอ สองร้อย นะครับโดยบริษัทเดิมเนี่ยของเยอรมนีนะครับในระบบทางทะเลเรือฟริเกตสามลำแรกนะครับจะสร้างขึ้นในญี่ปุ่นและก็มีกำหนดส่งมอบในปี สองพ พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนเรือลำที่เหลือจะสร้างขึ้นนะครับในรัฐเวสเทิร์นของออสเตรเลียนะครับ เรือรบเหล่านี้มีอุปกรณ์สำหรับการทำสงครามใต้น้ำและก็การป้องกันภัยทางอากาศครับ จะเข้ามาแทนที่เรือฟริเกตนะครับของออสเตรเลียเดิมที่จะปลดประจำการ แล้วก็วันนี้นะครับไปดูดัชนีหุ้นนะครับสามตัวของฝั่งอเมริกานะครับ เปิดเขียวในวันจันทร์ โดยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ฟื้นตัวจากการสูญเสียนะครับในการซื้อขายวันศุกร์ก็คือวันศุกร์โดนเทขายนะครับ ดัชนีหุ้นบลูชิพนะครับพุ่งขึ้น ห้าแปดห้าจุดศูนย์หก จุด หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดตลาดที่ราคา สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกสี่ นะครับ นอกจากนี้ ตัวดัชนีนะครับ ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นดัชนีตลาดนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมของ NASDAQ นะครับ Composite ซึ่งเน้นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ก็พุ่งขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าห้า ตามลำดับนะครับ โดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ แล้วก็ตัวของ NASDAQ นะครับ ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสามจุดห้าแปด จุดตามลำดับเลยนะครับ เมื่อคืน อ่ะ แล้วก็ไปดูในตลาดเอเชียเช้าวันนี้นะครับ มีใครเปิดบวกใครเปิดลบบ้าง วันนี้ เอ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ของออสเตรเลียนะครับ บวกมา หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับ อ่า ปรับตัวลดลงนะครับ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ กอสปีเกาหลีใต้บวก หนึ่งจุดห้าหก ไอ้ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิเคอี สองสองห้า ของญี่ปุ่นนะครับ บวก ศูนย์จุดหกหนึ่ง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวก ศูนย์จุดสามหก ก็เป็นอะไรที่สดใสนะครับ เช้าวันนี้ก็มีเขียวทั้งหมด จริงๆของฝั่งฮั่งเส็งเปิดมานะครับ เป็นบวกนะครับ แต่ว่าก็มีการเทขายออกมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็ต้องไปรอดูว่าปิดตลาดวันนี้จะปิดบวกได้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นข้อมูลในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ เราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้กันนะครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยในค่ำคืนนี้นะครับ ข้อมูลชุดสำคัญนะครับ จะไปอยู่ที่ ดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคการบริการนะครับ ของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็จะประมาณ สามทุ่มนะครับ ก็จะมีการรายงานดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะครับ จากเดิมที่ ห้าสิบแปดจุด อ่า ห้าสิบจุดแปด นะครับ เขาคาดการปรับเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็เป็นส่งสัญญาณเป็นเชิงบวกนะครับ ต่อค่าเงิน ยู เอส นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้ห่างค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวขึ้น เราอาจจะเห็นราคาทองคำนะครับ ปรับตัวย่อลงบ้างนะครับ หลังจากที่มีการขึ้นทดสอบแนวต้านนะครับ ในบริเวณราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ จนถึงราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นช่วงที่มีนัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเทรดยาวกันยันสามทุ่มนะครับ เอ่อ ก็เช้าวันนี้นะครับ ในการวิเคราะห์ฝั่งทาง Technical อ่า ฝั่งทาง fundamental ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ Technical กันว่าในช่วงบ่ายวันนี้จนถึงค่ำวันนี้นะครับ จะมีแนวโน้มและก็ทิศทางในการเทรดยังไงบ้างไปดูกันนะครับ เช้าวันนี้เป็นเริ่มที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อวานนะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหลังจากที่วันศุกร์นะครับ ปรับตัวร่วงลงลงมานะครับ วันเมื่อวานก็มีการ sideway นะครับอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับเป็นการ sideway นะครับเพื่อพักราคาเพื่อรอเลือกว่าจะข้อมูลของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาชุดใหม่นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะมีการประกาศข้อมูลภาคบริการนะครับ จากตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับก็อาจจะทำให้ราคาถ้าออกประกาศออกมามากกว่า ห้าสิบ นะครับก็อาจจะทำให้ราคาของตัวค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ปรับตัวกลับขึ้นไปอยู่บริเวณเหนือ เก้าสิบเก้า ได้อีกครั้งนะครับ หากไปยืนเหนือ เก้าสิบเก้า ได้ ก็มีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆไต่กลับขึ้นไปนะครับ ในโซนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปรอดูนะครับ ตัวเลขข้อมูลของอเมริกาจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ส่วนในราคาทองคำเช้าวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับที่ราคานะครับ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับ ขึ้นไปพยายามทดสอบบริเวณราคา สามพันสามร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วไม่ผ่านนะครับ มีแนวโน้มนะครับที่ราคาอาจจะมีการ sideway นะครับ อยู่บริเวณราคา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จนขึ้นไปถึงราคา สามพันสามร้อยแปดสิบห้า หรือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญทองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ราคาทองทองคำนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญทองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ราคามีการ sideway นะครับ ขึ้นมาก็ยังเก็งกำไรในฝั่งของขาลงนะครับ ส่วนลงมานะครับ ไม่หลุดบริเวณราคา สามพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นนะครับ ระยะสั้น แนะนำนะครับ ในช่วงนี้เล่นเก็บระยะสั้น สามร้อย ห้าร้อย นะครับ ยังไม่นำถึงยาวนะครับ ราคายังไม่เลือกทางนะครับ ราคายังเป็นการ sideway พักตัวเพื่อรอดูข้อมูลชุดใหม่นะครับ แล้วก็ผลกระทบนะครับในเรื่องสงครามการค้า แล้วก็ตัวของระหว่างอเมริกากับรัสเซียนะครับ เพราะฉะนั้นในฝั่งของ Technical นะครับ มองว่าราคาเนี่ยได้มีการจบคลื่นของขาขึ้นในคลื่นที่ห้านะครับ อาจจะมีการพักตัวนะครับ แล้วย่อลงนะครับ อาจจะถ้าไม่หลุดนะครับ บริเวณราคา สามพันสามร้อยสิบ นะครับ ซึ่งเป็นโซนนัยยะสำคัญนะครับ อาจจะมีการปรับตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ รอดูว่าด่านแรกนะครับ แนวรับที่ให้ไว้นะครับ บริเวณราคา สามพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ไม่ควรหลุดนี้นะครับ ถ้าหากราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ควรจะเป็นการลงย่อแล้วเพื่อขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรนะครับ ในฝั่งของขาบายเมื่อราคาปรับเข้าหาสู่แนวรับ แล้วก็เก็งกำไรในฝั่งของเซลล์นะครับ เมื่อราคาเข้าสู่เข้าหาแนวต้านนะครับ แนวต้านวันนี้ให้ไว้ที่ราคา สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึงราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สามพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนแนวรับให้ไว้บริเวณราคา สามพันสามร้อยหกสิบห้า สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ไม่ควรหลุดบริเวณโซนนี้นะครับ หากราคาจะอยากปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็ในช่วงเช้าถึงบ่ายวันนี้นะครับ ก็ฝากเก็งกำไรนะครับ ในความระมัดระวังนะครับ ราคาจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายก็ได้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ตลาดในฝั่งลอนดอนปิดทำการ ช่วงบ่ายวันนี้ที่ตลาดลอนดอนเปิดทำการ อาจจะมีแรงสะสมของออเดอร์นะครับ แล้วจะทำให้ราคามีความผันผวนเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วคืนนี้เจอกันกับการไลฟ์นะครับ ทอล์กกระเทรดนะครับ ตอน สิบเก้านาฬิกานะครับ วันนี้ไลฟ์ในหัวข้อ ISM Service PMI นะครับ ก็คือดัชนีภาคผู้จัดการภาคดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาค การบริการนะครับ จากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะครับ ช่วงสามทุ่มนะครับ ก็จะเป็นข่าวนะครับ เพราะนั้นก็มานั่งเทรดกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งสามทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ยาวๆสองชั่วโมงเต็มนะครับ หาจุดทำกำไรไปด้วยกันสำหรับราคาทองคำเช้าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคนอื่นได้เห็นแล้วก็เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ MONETA เทรดซ้ำทำกำไรครับ สวัสดีครับ